สวัสดีค่ะปริชาตินะคะปริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นคลิปหนึ่งเนาะ ซึ่งมันทำให้เราได้นึกถึงเรื่องอะไรบางอย่างนะคะที่เราพบเจอด้วยตัวเองนะคะวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องทำไมผู้ชายฝรั่งถึงชอบแต่งงานกับผู้หญิงไทยที่ไร้การศึกษาและภาษาก็ไม่ได้นะคะอันนี้นะคะมันเป็นเรื่องเล่า ตอนที่เราไป ประเทศไทยนะคะ เราก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะคะซึ่งเราเคยทำงานด้วยกันที่แมคโดนัลล์ จังหวัดระยองนะคะแต่ตอนนี้เขามามีครอบครัวนะคะแล้วก็อยู่ ในกรุงเทพตอนที่เราไปเมืองไทยเนี่ยเราก็ไปนัดเจอกันที่กรุงเทพ ทีนี้พอไปนัดเจอกันที่กรุงเทพเนี่ยเขามีเพื่อนอยู่5คนนะคะเขาอยากจะไปทานอาหารที่สยามพารากอนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเนาะ เราก็เลยบอกว่า เธอจะสะดวกเหรอเพราะว่าเราไม่รู้จักเขาเขาบอกไม่เป็นไรหรอกไอ้ปริชาติเดี๋ยวเราจะแนะนำเพื่อนให้รู้จักเนาะเราก็เลยไปนั่งกินอาหารกับเพื่อนเขานะคะอีก5คนรวมทั้งเพื่อนเราด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยก็มีทั้งหมด7คนนะคะก็เลยไปนั่งกินอาหารกัน ทีนี้ ทุกๆคนน่ะก็คุยกับเราดีนะคะก็เขาก็ถามว่าอยู่นอร์เวย์เป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะคะพอเราสั่งอาหารมากินเสร็จปุ๊บนะคะ ก็คือมีเพื่อนนะคะ เพื่อน ของเพื่อนเรานี่แหละที่นั่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็คือเขาจะนั่งติดเรานะคะ อยู่ๆนะคะเขาก็พูดขึ้นมาว่า เขาเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์หาคู่ แต่เขาเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมฝรั่งถึงเลือกที่จะแต่งงานกับผู้หญิงที่ไร้การศึกษาและภาษาก็ไม่ได้นะคะ เราเนี่ย ก็คือเป็นคนเดียวที่เป็นเมียฝรั่ง เราฟังแล้วอ่ะเราก็เลยหันไปถามเขานะคะว่า แล้วถ้าเธอเป็นผู้หญิงที่มีการศึกษาแล้วภาษาเธอก็ได้ด้วยอ่ะแล้วเธอไปทำอะไรที่เว็บไซต์หาคู่ เราอ่ะ พอเราพูดเสร็จใช่ไหม ก็มีผู้หญิง เพื่อนเขานั่นแหละ5 คนนะประมาณ5คนอยู่นั่งอยู่ตรงกันข้ามกับเราเราคิดว่าเขาจะมาลุมด่าเรานะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้รู้จักเขามาก่อนนะคะเรารู้จักเพื่อนเราคนเดียวนะคะแต่ 6-7 คนนั้นนะเขารู้จักกัน ก็มีผู้หญิงคนนึงเขาก็เลยถามว่า ใช่ เธอไปทำอะไรที่เว็บไซต์หาคู่ ก็ไหนเธอบอกว่าเธอมีแฟนแล้วแฟนเธอก็มีฐานะเธอไปทำอะไรตรงนั้น เขาก็เลยบอกว่า เขาไม่ได้ไปทำอะไรตรงนั้นแต่เขาเห็นได้ยินคนพูดว่าเว็บไซต์หาคู่อ่ะเขาก็หาฝรั่งกันฉันก็เลยอยากรู้ว่าเว็บไซต์นั้นมันเป็นเว็บไซต์อะไรอะไรยังไง เราก็เลยหันไปมองเขา แบบเรางงอ่ะเรางงในคำตอบเขาอ่ะก็ในเมื่อเขามีแฟนแล้วเขามีความรู้แล้วเขาไปทำอะไรในเว็บไซต์หาคู่นะคะ ทีนี้ เราก็สั่งอาหารกินอาหารกันเสร็จ แล้วหลังจากที่เราพูดคุยกันเสร็จ เหมือนกับแบบว่าผู้หญิงคนที่เขานั่งติดเราเนี่ยเขาไม่พอใจเขาก็บอกว่าเขาขอตัวไปห้องน้ำ เราก็เลยบอกไปห้องน้ำก็ไปเนาะเพื่อนก็ อีกคนหนึ่งอ่ะก็เลยมาพูดว่า แก ว่าอะไรมันก็ไม่ได้ถามอะไรมันก็ไม่ได้เตือนอะไรมันก็ไม่ได้มันก็โกรธเราแล้วมันก็เขียนเฟซบุ๊กด่าเราเรารู้แหละมันด่าเราอะแต่เราไม่สนใจหรอกเราก็แค่อยากบอกมันในสิ่งที่มัน จะโดนหลอกมันก็ไม่ฟังเราก็เลยต้องปล่อยวาง นั่งไปได้สัก1 ชั่วโมง นางก็ไปห้องน้ำ1 ชั่วโมงเราคิดว่านางโดนฆ่าหมกตายในห้องน้ำไปแล้วนะคะ ก็คือนางก็ไม่กลับมาทีนี้นางอ่ะ ติดรถมากับเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ ก็คือก็ตกใจว่าชั่วโมงนึงแล้วทำไมยังไม่มาก็เลยตามหาเดินตามหาทั่ว ทีนี้เราก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะมิจฉาชีพนะมันเยอะแล้วมันมีอยู่ทั่วไปเขาจะโดนหลอกหรือโดนทำร้ายหรือใครเอาเขาไปไหนหรือเปล่าพวกเราทุกคนนะคิดอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็ตามหาไปทั่วเลยทีนี้คนที่เขา ขับรถแล้วก็พานางคนเนี้ยมากินข้าวเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วฉันจะต้องแจ้งตำรวจเราก็เลยบอกว่าเธออย่าเพิ่งแจ้งตำรวจเธอมีเบอร์โทรเขาไหมเธอโทรไปถามเขาก่อนสิว่าเขาอยู่ที่ไหนเราก็เลยตกลงกันว่าโทรศัพท์ไปถามมันซิมันอยู่ที่ไหน พอโทรศัพท์ไปปุ๊บนางก็รับนะ ท่านผู้ชมรู้ไหมนางตอบว่ายังไง นางบอกว่าพอดีนางเจอแฟนแกนางเจอแฟนที่ร้านขายเครื่องสำอางก็เลยกลับบ้านไปกับแฟน พวกเรา 6-7 คนที่นั่งอยู่ที่นั่นก็คืองงมากแล้วก็เหวอมากว่าทำไมอ่ะค่าอาหารตัวเองก็ยังไม่จ่ายพอเจอแฟน ที่ร้านขายเครื่องสำอางที่ข้างล่างก็คือ กลับบ้านไปกับแฟนเลยโดยที่ไม่มาบอกเพื่อนสักคำนะ อันเนี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ย ก็นี่แหละถึงฝรั่งอ่ะเขาไม่อยากจะได้ผู้หญิงแบบเธอเพราะเธอเนี่ยนอกจากจะไม่มีมารยาทแล้วยังนิสัยไม่ดีอีกทำไมทำแบบเนี้ยพวกเราทุกคนเนี่ยก็คือแบบอารมณ์เสียมากทีนี้ไอ้เพื่อนคนเนี้ยเพื่อนคนที่เขาขับรถแล้วพานางมาด้วยเนี่ย ก็คือโทรศัพท์ไปหานางอีกรอบหนึ่ง แล้วก็บอกเลยว่าเราไม่ต้องมาคบกันเป็นเพื่อนอีกแล้วนะ แล้วเธอก็ไม่ต้องมาพูดมาคุยแล้วก็โทรศัพท์อะไรมาหาเราอีก เพราะถ้าเธอทำอะไรเนี่ยเธอไม่บอกไม่กล่าวไม่ให้เกียรติเพื่อนเนี่ย เราก็ไม่ต้องคบกันดีกว่ารู้ไหมว่าคนอื่นเขาเป็นห่วงกลัวว่าเธอจะโดนไปอุ้มไปฆ่า มันก็พูดสอดกลับมานะว่าที่ห้างเนี่ยพารากอน ไม่ใช่ที่สำเพ็งมันจะได้โดนอุ้ม โอ้ย เราก็เลยบอกว่าเธอไม่ต้องไปด่าเขาหรอกเธอวางสายไปเลยเดี๋ยวเธอก็จะอารมณ์เสียไปใหญ่เนาะทีนี้ เราเนี่ยได้ไม่มีโอกาสได้ไปงานปาร์ตี้นะคะเพราะอย่างที่เราเคยบอกว่าแฟนเราเนี่ย เขาก็เป็นหนุ่ม ที่ว่าชอบไปสังสรรค์ไปหาปาร์ตี้นะคะถ้าเกิดเขาไม่ได้ไปทำงานหรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะไปเที่ยวตามบ้านเพื่อนเราก็เลยได้มีโอกาสไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะคะซึ่งเขาเนี่ยได้ไปทำงานแห่งที่แห่งหนึ่งกันแล้วกันแล้วได้ไปเจอผู้หญิงไทยหน้าตาน่ารักนะคะเขาก็บอกว่าเขาชอบเสร็จแล้วเนี่ยผู้หญิงไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีสามีแล้วแต่เขาเนี่ยก็ให้เว็บไซต์หาคู่นะกับผู้ชายคนเนี้ยแล้วบอกว่าเขากับแฟนเขาเนี่ยเจอกันในเว็บไซต์หาคู่ถ้าเธออยากมีผู้หญิงไทยอ่ะเธอลองเอาเว็บไซต์นี้ไปนะแล้วเธอก็เลือกได้ตามใจชอบว่าเธอจะเอาผู้หญิงในลักษณะไหนเพราะว่าเขาก็จะมีบอกเนาะแต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็แนะนำว่าถ้าเธออยากจะคุยรู้เรื่องเธอก็เอาผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ มีความรู้หน่อยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เธอจะได้พูดจาเข้าใจกันแล้วก็ มันง่ายที่เราจะติดต่อกันนะคะเขาก็เลยเอาเว็บไซต์หาคู่นั้นมาแล้วเขาก็เชื่อผู้หญิงคนนั้นโดยการที่ว่าเขาเลือกผู้หญิงหนึ่งคนซึ่งมีความรู้นะคะแล้วก็เลยได้ติดต่อคุยกันนะปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็มีความรู้เขาพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็พูดคุยสื่อสารกันเนี่ยเข้าใจแต่เขาเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะ มีความสุขได้เมื่อเขาคุยกันเขาบอกกับเราเขาเล่าให้เราฟังว่าเวลาที่เขาคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือผู้หญิงคนนี้เขาก็จะบอกว่าเขาเนี่ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะคะเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ฉลาดแบบนั้นฉลาดแบบนี้แล้วไม่ว่าเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ก็คือเขาจะรู้หมดทุกเรื่องแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ว่าคนที่มีความรู้ใช่ไหมเขาก็จะรู้เขายกตัวอย่างว่าสมมุติว่าฉัน พูดถึงโดนัลด์ทรัมป์เขาก็จะรู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์แต่ผู้หญิงคนนั้นนะเขาชอบและทีนี้เหมือนกับแบบว่าเวลาคุยกันอ่ะคนที่มีความรู้กับคนที่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันแบบมันคุยมัน ไม่ใช่ลักษณะที่แบบเป็นแฟนน่ะเข้าใจไหมแล้วเขาก็จะพูด มีอยู่คำหนึ่งที่ผู้ชายคนนี้ เขาได้ยินได้ฟังแล้วอ่ะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาจะเอามาเป็นแฟนก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีการศึกษาแล้วก็มีความรู้เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มาจากพัทยาไม่ได้มาจากบาร์แล้วก็ไม่ได้มีอาชีพหมอนวด ก็คือเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เกรดดีกว่านั้นนะแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็ไปโรงเรียนจบปริญญาตรีนะเขาก็พูด โฆษณาตัวเองนะคะไปแบบนี้ผู้ชายเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่มีความสุข ที่เขาเนี่ยจะคุยหรือจะเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนเนาะคำว่าไม่มีความสุขเนี่ยทุกคนฟังเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดแบบเหมือนเราอย่างเงี้ยเราบอกแฟนเราว่าเราไม่มีความสุขที่จะอยู่เขาแล้วเนี่ย ก็คือจบเลยนะ คือจบยังไงผู้ชายเขาจะไม่รั้งเราไว้เลยก็คือเลิกขาดจากกันไปเลยนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีความสุขที่จะมีชีวิตร่วมกันเนี่ยก็คือเราแยกทางเหมือนกับผู้ชายคนนี้เขาบอกเขาไม่มีความสุขเขาก็บอกกับผู้หญิงคนนั้นไปนะคะผู้หญิงคนที่เขาคุยด้วยแล้วมีความรู้หน่อยเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการ ก็คือลักษณะผู้หญิงของคุณน่ะลักษณะของคุณน่ะก็คือไม่ตรงนะก็ลองคุยกัน1เดือนแล้วก็คือมันไม่เก็ตกันมันปรับเข้าหากันไม่ได้นะคะเขาก็เลยเลิกคุยไปนะคะสำหรับคนที่มีความรู้หน่อยพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ทีนี้เขาก็ลองหาใหม่นะคะทีนี้ผู้หญิงเด็กคนนี้ก็คือเขาไม่เด็กหรอกเขาก็อายุ เขาก็ห่างกันประมาณ2-3 ปีเนาะผู้หญิงคนนี้เขาทำงานที่เซเว่นพัทยานะเขาก็ได้พูดคุยกันผู้หญิงคนนี้ก็คือเขาแบบ เป็นคนที่ เป็นธรรมชาตินะเขาก็จะเล่าว่าเขาทำงาน ร้านเซเว่นตอนนี้นะเลิกตอนนี้นะงานเป็นอย่างนั้นนะงานเป็นอย่างนี้เขาก็จะเล่าชีวิตประจำวันของเขาว่าเขาเนี่ยอยู่พัทยาเขาทำอะไรบ้างเขาก็พูดคุยกันแล้วเขาก็รู้สึกมีความรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้เขาคุยด้วยและเขาได้ความสนุกสนานบันเทิงอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งไม่เป๊ะเขียนก็ไม่เป๊ะแต่หมายถึงว่ามันก็เรียนรู้กันได้นะคะเขาคุยด้วยและเขาก็รู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะแล้วก็ชอบอะไรที่มันเหมือนกันเขาเลยตัดสินใจนะคะที่จะเดินทางไปหาผู้หญิงคนนี้ที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะคะเพราะว่าเขาก็อยากจะไปดูว่าเอ๊ะทำงานร้านเซเว่นจริงไหม บ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยกันเนี่ยในลักษณะเนี้ยก็คือ มันเป็นจริงหรือเปล่า แล้วผู้ชายเนี่ยนะคะเขาก็เดินทางไปเมืองไทยโดยที่ไม่ได้บอกผู้หญิงนะคะก็คือเดินทางไปตามที่ว่าที่อยู่แล้วก็เซเว่นที่พัทยานี่แหละก็คือตามไปนะคะก็คือไปเนี่ยก็คือผู้หญิงเขาขายของอยู่เนาะผู้หญิงก็ตกใจมากนะคะว่าเอ้ยทำไมมาได้นะ ก็ เราก็ถามว่าแล้วเขาเล่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่เขาเล่าเขาบอกว่าบ้านเขาเป็นอย่างนี้เขาทำงานเซเว่นจริงไหมก็จริงนะไปชาติเขาไม่ได้พูดโกหกนะ แล้วผู้หญิงเนี่ยก็คือพาไปดูบ้าน ไม่ได้บ้านนะห้องเช่าเล็กๆเนาะเขาบอกไปชาติเขาอยู่ได้ยังไงอะ ห้องส้วมตรงนี้ทำกับข้าวตรงนี้แล้วก็นอนตรงนี้แล้วก็นอนกับพื้นแล้วก็มีเตาแก๊สแล้วก็มีที่ต้มมาม่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้มีแบบ เราก็เลยบอกมันก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่เขาทำงานพัทยา อยู่ในเซเว่นนะเขาก็ต้องเช่าบ้านเพราะว่าถ้าเกิดเราเช่าบ้านแพงเกินไปเงินมันก็ไม่เหลือเนาะผู้หญิงเขาก็เล่าว่าเขาได้เงินเดือนเท่านี้นะแล้วเขาต้องส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่เท่านี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายมาแล้วไม่บอกเขาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องทำงานไปไหนเขาก็ต้องทำงานแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือถ้าผู้หญิงทำงานกะบ่ายเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยเขาก็จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันไปเที่ยวไปกินอาหารไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะสรุปแล้วเนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้เขาก็ได้มีโอกาสไปบ้านผู้หญิงหนหนึ่งนะคะแล้วก็บ้านนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่าเป็นบ้านเพิงหมาแหงนนะคะเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยก็ไม่ได้ มีฐานะดีเท่าไหร่แต่ผู้หญิงก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าฉันไปทำงานเนี่ย ฉันก็เก็บเงินแล้วฉันก็ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ฉันได้นะผู้ชายเขาก็เลยถามว่าทำไมถึงมาอยู่ในเว็บไซต์หาคู่แล้วอยากมาอยู่ต่างประเทศเขาก็เลยบอกว่าเขาดูคลิปวิดีโอของเมียฝรั่งหลายๆคนที่แต่งงานกับฝรั่งแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำงานแล้วก็ได้เงินฉันก็อยากจะมา หาฝรั่งมาแต่งงานมาทำงานแล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็ปลูกบ้านให้พ่อแม่ฉันใหม่ ให้มันอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยมันก็เป็นหลังคาสังกะสีเนาะ ฝรั่งคนนี้เขาก็รู้สึกเห็นใจนะคะเขาก็ไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็ ถึงเวลาที่ผู้ชายเนี่ยเขาก็ต้องกลับประเทศก่อนที่เขาจะกลับนะคะ เขาก็บอกเรานะปริชาติท่านก็สงสารเขาเนาะเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยก็ดูแบบว่ามันไม่น่าอยู่แล้วห้องที่เช่าอยู่เนี่ยมันก็ไม่น่าอยู่เลยฉันก็เลยให้เงินเขาเอาไว้ 20,000 บาทนะฉันก็เลย คิดว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่เขาพาฉันไปเที่ยวแล้วก็เป็นเพื่อนฉันไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะทีนี้นะพอคุยกันไปคุยกันมาเนาะเขาก็ยังไม่ได้ดื่มมากหรอกเขาก็รู้เรื่องแหละแต่เขาเห็นเราเป็นผู้หญิงไทยเขาก็เลยอยากจะคุยเขาก็เลยเอารูปให้เราดูนะคะว่าผู้หญิงหน้าตาเป็นยังไงพอเราเห็นปุ๊บเราบอกโอ้ย ทำไมเขาสวยอย่างเงี้ย เธอก็ชอบเขาเลยสิในรูปอ่ะเขาก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกแต่ตัวจริงอ่ะเขาสวยๆเขาเป็นคนที่สวยมากๆเลยปริชาเขาก็เป็นคนที่น่ารักเขาก็เป็นคนที่ friendly มีอะไรเขาก็บอกฉันตรงๆตามนั้นนะและที่สำคัญเขาก็ไม่เคยขอตังค์ฉันบอกว่าปีหน้าเนี่ยฉันจะไปหาเขา แต่ว่าฉันเขียน ไปหาเขาเมื่อวานฉันโทรคุยกับเขาเมื่อวาน ว่าฉันไม่รอปีหน้านะ ฉันก็เลยเขียนไปถามเขาว่าถ้าเกิดฉันจะให้เขาเนี่ยลองมาอยู่กับฉัน6เดือนเนี่ยเขาจะโอเคไหมก็คือฉันเนี่ย ไม่รอปีหน้าฉันจะทำเอกสาร แล้วก็จะไปรับเขาประมาณเดือนมีนาแล้วก็เดือนเมษาเนี่ยเดือนมีนาแล้วก็เดือนเมษาปีเนี่ยก็คือเขาจะ ทำเรื่องแล้วก็ทำเอกสารให้ผู้หญิงเนี่ย เดินทางมาอยู่กับเขา6เดือนลองมาอยู่ก่อนว่าจะอยู่ได้ไหมนะคะ ผู้หญิงเนี่ยเขาก็ตอบตกลงนะคะเราทีนี้แหละเราก็เลยถามเขาว่าแล้วทำไมอ่ะผู้หญิงที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆอ่ะทำไมเธอไม่เอาเขามาเพราะบางทีเขาอาจจะได้ทำงานที่ดี เขาก็เลยบอกว่าปริชาติการที่เราอยู่ในเว็บไซต์หาคู่เนี่ยเราโฆษณาแต่ความดีสรรพคุณของตัวเอง แล้วเนี่ย การหาคู่เนี่ยฉันต้องการหาภรรยามันไม่ใช่การเสิร์ฟงานหรือว่าการสมัครงานการสมัครงานเนี่ยปริชาติเราจะต้องโฆษณาว่าเราดีแบบนั้นเราดีแบบนี้เราดีกว่าคนอื่นแบบนั้นเราดีกว่าคนอื่นแบบนี้อันนี้มันคือการสมัครงานแต่ในฉันเนี่ยเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์หาคู่เนี่ยเพราะฉันอยากมีแฟนฉันอยากมีคู่ชีวิตเพราะฉะนั้นฉันก็ต้องเลือกคนที่มีนิสัยที่ friendly และก็เข้ากับฉันได้เป็นคนที่ฉันถูกใจต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่โกหกฉันก็อยากได้ผู้หญิงที่มาทำงานทำการแล้วก็มามีชีวิตร่วมกันฉันก็ไม่ได้มีเงินมากมายที่จะแจกจ่ายให้กับภรรยาหรือต้องเลี้ยงดู ใครมากมายเพราะฉันเองฉันก็ไม่ได้รวยฉันก็หากินไปวันๆฉันก็พูดกับเขาตรงๆว่าฉันเป็นอย่างนี้นะทำงานแบบนี้นะเขาก็ตอบกลับมาว่าฉันก็มาเนี่ยฉันไม่ให้เธอเดือดร้อนเยอะหรอกเพราะฉันจะมาทำงานฉันก็จะมาช่วยทำงานในระยะเวลาที่6เดือนที่ฉันมาอยู่กับเธอเนี่ยถ้าเราอยู่กันไม่ได้หรือเราคบกันไม่ได้เข้ากันไม่ได้ผู้หญิงเขาบอกก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราลองคบกัน อะไรอย่างเงี้ย และระยะเวลาตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาทิ้งเงินเอาไว้ให้ 20,000 เขาก็ส่งเงินให้ผู้หญิงคนเนี้ยเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นบาทนะทุกเดือนเลยเพราะว่าเขาคิดว่าเขาอยาก จะช่วยเหลือเพราะว่าเขาให้เดือนละหมื่นบาทเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเขาก็ช่วยเหลือถามว่าผู้ชายคนนี้เขาดีไหมมันก็ดีแล้วเขาก็มีน้ำใจนะคะ หมื่นสำหรับเรานี่เยอะนะอันนี้เราอยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ชายเนี่ยที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้จะต้องการ ผู้หญิงที่โอ้โหต้องเลิศเลอ perfect เขาไม่ได้จะมานับว่าเฮ้ย เธอผ่านผู้ชายมากี่คนเธอมีลูกมากี่คนนะคะสิ่งที่ผู้ชายคนนี้เขาบอกเราเขาบอกปริชาติการที่ฉันคุยกับผู้หญิงคนแรกที่เขามีความรู้หน่อยเนี่ย มันเป็นเรื่องของฉันกับเขาซึ่งเราเนี่ยจะมาเป็นแฟนกันมันไม่เกี่ยวกับบุคคลที่สามฉันก็ไม่ชอบที่เขาพูดว่าฉันดีกว่าผู้หญิงพัทยาดีกว่าผู้หญิงบาร์และฉันก็ดีกว่าผู้หญิงที่ทำงานนวดอันเนี้ยตรงเนี้ยที่ฉันไม่ชอบ ฉันมีความรู้สึกว่าเขาไม่มีจิตใจเมตตาและฉันก็ไม่ชอบที่เขาเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วบอกว่าตัวเองดีเพราะว่าการหาคู่มันไม่ได้เป็นการสมัครงาน ก็คือว่าเขาไม่ตรงปกอย่างที่ฉันอยากได้และฉันคุยกับเขาแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีความสุขแล้วมันเข้ากันไม่ได้ฉันก็เลยไม่เลือกเขาฉันก็เลยมาเลือกผู้หญิงคนที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจเขารักพ่อแม่และเขาก็รู้จักทำมาหากินและเขาก็ไม่พูดโกหกอันนี้ที่ฉันถูกใจและอันนี้ที่ฉันชอบอ่ะสุดท้ายนะคะ ฝรั่งเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ดูที่ว่าอยากจะได้คนที่มีการศึกษาหรือว่าจะต้องพูดภาษาอังกฤษเป๊ะๆนะคะ เราเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยเขาก็อยากได้ผู้หญิงที่นิสัยดีมีน้ำใจนะคะแล้วก็รู้จักช่วยเหลือตัวเองทำมาหากินนะคะแล้วก็มีความจริงใจต่อกันเนาะไอ้มีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันนะขอให้เราเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเป็นคนดีของสังคมนะคะเราก็สามารถที่จะมีคู่ครองเป็นฝรั่งได้นะคะสุดท้ายนะคะเราต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ